ฮัลโหลสวัสดีทุกคนอ้อมศรีเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ตอนนี้ในหน้าโซเชียลเนาะเขากำลังมีเรื่องระอุระอุกันอยู่เกี่ยวกับ กรณีคนไทยเขาโดนเหยียด ที่เมืองไทยเรื่องหนีห่าวนะคะ เจ้าหน้าที่เนาะ ปฏิบัติหน้าที่ แล้วทีเนี้ย ก็โดนหนีห่าว ใส่แล้วทุกคนจะตราหน้าว่ามันคือการเหยียดใช่ไหมอันนี้ก็ขอหยุดอยู่แค่โอเคมันก็แล้วแต่นานาจิตตังเนาะ แต่สำหรับเรานะคะ ถือว่า ถ้าที่เมืองไทยอ่ะมันก็ต้องสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีเพราะเมืองไทย แต่มาหนีห่าวใส่ก็ยังไงอยู่ คุณอาจจะหน้าจีนแล้วมันก็อยากจะเหยียดคุณไงไอ้เจ๊กอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้แนวนี้เลยจริง โอเคอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะว่า มันก็เนาะนิดนึงนะคะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นการเกิดที่เมืองไทยนะคะปกติถ้าฝรั่งที่มีมารยาทพอสมควร จะ ต้องสวัสดี สวัสดี hello สวัสดีทั่วๆไปนะฝรั่งที่ ได้รับการอบรมมาดีนิดนึงนะคะจะรู้ว่าต้องพูดยังไงนะคะ ผัวเราก็เหมือนกันผัวเราก็สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับนะคะสามีดิฉัน train มาดีนะคะไม่มีหนีห่าวใส่เขาจะหนีห่าวใส่อยู่คนเดียวคือดิฉันนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าหนีห่าวแสดงว่าเหยียด เขารู้ อันนี้เขาพูดตามตรงนะ อันนั้นก็ต้อง เข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณ และคุณมาอาศัยอยู่เมืองนอกนะคะไปท่องเที่ยวก็ได้อะ คุณก็ต้องยอมรับว่า คนเอเชียหัวดำมันไม่ได้ ถูกจำแนกว่าเป็น มาจากประเทศอะไรมันจะรวมไปเลยเอเชีย และเขาไม่ได้สนใจว่าคุณมาจากประเทศอะไรแต่ถ้าเขาจะหนีห่าวก่อนแล้วคุณบอกว่าฉันไม่ใช่คนจีนฉันเป็นคนไทยนะเธอต้องพูดว่าสวัสดี อ๋อแล้วถ้าเขาแบบ take action อย่างอื่นอ๋อสวัสดีก็คือคนนี้น่ารักแต่ถ้ายังจะหนีห่าวอีกหนีห่าวอีกก็แสดงว่า <laughs> ไม่ธรรมดาละ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทที่เขาใช้ เขารู้แค่คุณเป็นคนเอเชียหัวดำสิ่งแรกอันดับแรกเลย ไม่ว่าคุณจะรวยค้ำฟ้ามาจากไหนเป็นใครมาจากไหนถ้าคุณหัวดำปุ๊บเหยียดเลยแน่นอน 100% เพราะคุณมาจากประเทศโลกที่3โอเคปะคุณไม่ได้มาจากประเทศโลกที่1และสิ่งที่เขาเหยียดนะคะ มันจะมีแบบหลากหลาย อ้อมศรีเคยเจอตอนตั้งแต่สมัย ไปดูงานกับกลุ่มMBA ที่ปารีสนะคะ แล้ว เราก็ลันลาถ่ายรูปนะคะ เป็นกลุ่มนะคะ มันแบบเหมือนเราก็ถ่ายรูปกับเราของเราไปแล้วมันมีฝรั่งก็เดินผ่านแล้วเขาก็หนีห่าวแล้วก็ เราก็ไม่ได้มีเรื่องการเหยียดในหัวอยู่แล้วณตอนนั้นนะคะแล้วก็หนีห่าวกลับนะคะแล้วก็ยิ้ม แค่นี้เองจบนะคะ ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ผ่านไปแต่ มันจะมี พิพิธภัณฑ์ลูฟอะไรสักอย่างปะคะที่ปารีสที่เนี่ยอ้อมศรีคิดว่าโดนเหยียดอยู่ตรงนั้นไม่เคยไม่ได้ทักหนีห่าวแต่ว่า พนักงานมองเหยียดมากไอ้ร้านกาแฟมันจะมองแบบ เรายิ้มให้เขาไม่ยิ้มเขาจะมองแบบ คนฝรั่งเศสไม่น่ารักจริง ไม่เหมือนคนเดนมาร์กเพราะเขาจะเชิดเขาจะยิงจริงก็นั้นคือเหตุการณ์นั้นแล้วพอ มาอยู่เดนมาร์กนะคะไปดื่มไป drink แล้วก็ไปเจอแบบเราโต๊ะนั่งข้างนอกใช่ไหมที่ถนนเส้นหนึ่ง ที่โคเปนเฮเกนถนนเส้นนี้ dark นะคะมีทุกอย่าง แล้วถ้าไปเส้นเนี้ย ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอแบบ สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ มีทุกอย่างสายเนี้ยอยู่ไม่ไกลจาก สถานีรถไฟและ สถานีตำรวจนะคะคนที่นี่จะรู้กันดีถ้ารู้ก็คอมเมนต์ได้นะ <laughs> มันจะมีบาร์บาร์หนึ่งเราก็ชอบไปนั่งกันเป็นบาร์ที่ คุณสามีแล้วก็คุณเพื่อนคุณสามีแล้วก็ คุณพ่อของเขาอะเคยแบบ ไปแบบมีความหลังนะคะชอบไปนั่งกันที่นู่นแล้วก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็เราวันนั้นเราคือไปนั่งข้างนอกกันไปนั่งก็เหมือนแบบไปนั่งกับชาวบ้านเขาด้วยแล้วก็นั่งแชร์ผมโต๊ะเราก็โต๊ะใหญ่แล้วก็คุยกันดุๆๆหลายๆคนนะคะมีพี่คนไทยด้วยแล้วก็มีฝรั่ง แล้วทีเนี้ยอ้อมศรีอ่ะก็เดินเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำโต๊ะเราอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วแต่ว่าอ้อมศรีเดินเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำผู้ชายที่อยู่หน้าบาร์ 2-3 คนเขาก็ทักสวัสดีก็คือแบบคือหน้าเนี่ยสวัสดีก็คือเขาก็คงจะรู้แหละมันจะมีนักท่องเที่ยวมีคนไทยมีสาวไทยมีเอเชียอะไรยังไงแต่เขาก็เอ้ยสุ่มถูกเว้ยพูดสวัสดีปุ๊บ อ้อมศรีก็ยิ้มสวัสดี นะรู้ได้ไงวะว่าเป็นคนไทยอะไรอย่างงี้แต่เขาคงได้ยินเราคุยกันข้างนอกว่าภาษาไทยด้วยไงคะเพราะว่ามีพี่เป็นคนไทยแล้วก็สามีคนเดนมาร์กต่างๆที่เรานั่งรวมโต๊ะกับชาวบ้านเขานะแล้วก็ ข้างๆอะไรเงี้ยเราก็ถามคุณมาจากประเทศอะไรอะไรอะไรก็คุยกันเขาคงได้ยินแนวนั้นแหละมันก็เสียงดังอะแล้วทีนี้ <laughs> ก็ไม่ไรแล้วทีนี้เราบอกพี่คนหนึ่งละพี่ลองเดินเข้าไปข้างในสิเพราะพี่เขาหมวยใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าแม้ถ้าฉันเดินเข้าไปมันก็คงหนีห่าวใส่ฉันแหละอะไรเงี้ยแล้วก็หาเขาก็หนีห่าวแหละ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราโตแล้วเราก็เลย ไม่อะไรแล้วก็ผัวที่บ้านนะคะก็หนีห่าวใส่ฉันแบบ Asian smell เลย Asian ตลอดเนี่ยกวน มากค่ะกวน มากsmell like Asian too much garlic too much garlic น่ะผัวฉันอะ มันเหยียดจริง แต่ว่ามันจะมี อยู่เรื่องนึงก็คือตอนที่อ้อมศรีอะไปเรียนภาษา Danish ใช่ไหมในห้องในคลาสเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนร่วมชั้นนะคะเพื่อนร่วมห้องที่ทั้งมาจากนอร์เวย์มาจากยุโรปโปแลนด์มาจาก ประเทศในแถบยุโรปอื่นๆนะคะที่ต้องมาเรียนภาษา Danish รวมทั้งมีทั้งคนเดนมาร์กด้วยกันเองนั่นแหละเขาก็เข้ามาเรียนเพื่อจะเน้นการเขียนนะคะที่เรียนอยู่เขียนแล้วก็อ่าน แล้วมันก็จะมีคนเอเชียมีอินเดีย จีน ฟิลิปปินส์และอ้อมศรีเป็นคนไทยนะคะ คนหัวดำจะโดนเหมารวมเลยอันดับแรกเลยเขาเข้าใจว่าเราพูดภาษาเดียวกันเว้ย และ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ โดนทักอย่างนี้จริงๆว่า พวกฉันเข้าใจว่าเธอพูดภาษาเดียวกัน No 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 not like that อ้อมศรีก็ว่าอะไรวะทำไมไม่ educate yourself เลยอะคือแบบ อะไรวะพูดมาได้ไงว่าเป็นเอเชียแล้วต้องพูดภาษาเดียวกันได้ แต่เขา ก็ต้องไอ้นี่ไปนะคะก็ต้องแยก แต่ก็ไม่มีใครมาถามว่า ขี่ช้างขี่อะไรไปโรงเรียนไหมไม่มี แต่สิ่งที่อ้อมศรีโดนเหยียด ยิ่งกว่าหนีห่าว ก็คือ เรื่องผู้หญิงไทยขายกี โดนมากับตัวเคยโดนถามราคาว่า how much เพราะว่าเป็นคนชอบไปดื่มไป drink party และมีเรื่องมาแล้วนะคะใช่และมีเรื่องมาแล้วตบผู้ชายในบาร์มาแล้วสามีอยู่บ้าน เพราะว่าเขาเมาเขาขอกลับก่อน ก็ปล่อยไว้นู่นสุดท้ายก็กลับมาบ้านนะคะด้วยความปลอดภัย ขอบคุณทุกคนที่ดูแลในวันนั้นแม้ดิฉันจะวางมวยกับเขาไปแล้ว ก็ไม่อันนั้นก็คือเหมือนเมาด้วยแหละ และ มีอีกนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะที่เป็นคนอิตาลีขอพูดเลยว่าเป็นคนอิตาลีนางออกไปแล้ว เขาเหยียดเรื่องผู้หญิงไทยอันเนี้ยไอเนี้ย พูดเลยว่า สุด ไม่เคยเจอใครเหยียดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเอาจริง เหยียด มาซา ไทยมาซา อย่างเงี้ยมันทำอย่างงี้ใส่นะคะตอนแรกอ้อมสิก็ไม่ได้ถืออะไรเพราะว่า ก็เพื่อนร่วมงานน่ะก็หัวเราะเฉยๆไม่ได้อะไร แล้วพอมันทำเข้าเรื่อยๆ massage Thai massage อ๋อ I wanna have Thai massage แล้วก็ happy ending แล้วก็ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็แนวๆแบบ if I want a Thai lady how much I have to pay แนวนี้แนวนี้เลยชัดเจนเลยว่า เหยียดกู <laughs> เข้าใจปะ อ้อมสิเลยทนไม่ไหว แล้วก็ไปบอกหัวหน้าว่ามันเกิดเหตุการณ์ sexual harassment ขึ้น มันแนวนี้เลยนะมันไม่เหยียดธรรมดาแล้วมันเหยียดแนวนี้เลย เขาก็เลยต้องเรียกนางมาคุยพอเรียกนางมาคุยเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นว่า อ้อมสิไม่ได้บอกแค่เจ้านายเหมือนเจ้านายเขาต้องการที่จะ จะ เหมือนเรียกอ้อมศรีคุยก่อนแล้วก็เรียกนางคนนั้นอะตามไปไอ้ผู้ชายคนเนี้ย แล้ว มันเป็นนายช่างคนนั้นนะไอ้คนนั้นน่ะมันคือเป็นแรงงานที่หายากอดคุณเข้าใจใช่ไหมคะเป็นแรงงานที่มี skill แต่ดิฉันไม่ใช่คนที่มีแรงงานที่มี skill มากพอที่เขาจะเอาไว้เขาแค่เข้าใจว่าอ้อมศรีอะไปบอกหัวหน้าแค่อย่างเดียว ก็คือเหมือนเป็นความลับเขาจะไม่ให้เรื่องมันระแคะระคาย แต่ดิฉันไม่ยอมฉันบอกทุกคนเลย ฉันบอกทุกคน มันอย่างนี้กับฉันมันบอกว่า ถ้ามันอยากจะ ผู้หญิงไทยอ่ะมันต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วมันบอกว่าเนี่ยมันไปร้านนวดมันอยากให้ผู้หญิงไทยอ่ะ ดึงหำมาให้อ่ะ มันจ่ายแค่ไม่กี่ โคน แนวนี้นะคะ แล้วก็แบบ กูโดนเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย มันก็เหมือนแบบ มันทำให้เราไม่อยากมองหน้ามันเราอะเหมือนจิตตกแล้วเรามาเล่าให้สามีฟังสามีก็จะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย คุณพี่คุณพี่เอ้ยเอ้ยไม่รู้จะช่วยเมียไง เขาแบบ เขาเป็นสายนี่เขาเป็นสายไปบวชก็ไปบวชเถอะปะน่ะอย่างนั้นอะสามีดิฉันนะคะ คือแข็งนอกอ่อนในเอ้ยเอ้ย I don't know what to do scared I don't know what to do แนวนี้นะคะ scared scared I don't know what to do เอ้ยเอ้ย สามีดิฉันนะ แต่สุดท้ายนะคะแต่สุดท้ายทุกคนพอทุกคนรู้ไอ้คนนั้นอะมันก็เหมือนโดนกดดันด้วยสภาพแวดล้อมนะคะคนอื่นเขาก็จะมองนางเป็นคนที่ไม่น่ารักนะคะมึงพูดถึงอ้อมนี้ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้สุดท้ายเขาก็ ลาออกไปเองนะคะอ้อมศรีก็ <sighs> release นะคะ เนี่ยค่ะความหนีห่าวหนีห่าวไม่ต้องไปเครียดเลยไม่ต้องไปเครียดเลยปล่อยมันปล่อยมันเข้าใจไหมไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเครียดไปเครียดโน่น ไปเครียดโน่นทุกคนน่ะโดนมองหมดแหละขายกีนู่น ไปเครียดเรื่องนี้ ไปฉะเตรียมไปฉะกับมันเรื่องขายนี่ อย่าไปฉะกับหนีห่าวปล่อยมันไปถ้ามันหนีห่าวแล้ว เราไม่สนใจมันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันยังตื้อตื้อตื้อ หรือจะเข้ามาประชิดทำอะไรก็ตามที่เป็นการเหยียดแล้วก็พยายามที่จะเป็นภัยคุกคามให้เราอันเนี้ยให้ไอ้นี่เลยให้สู้มันไปเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะมาเที่ยวหรืออยู่ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบแค่สนอง ความอยากในการที่จะเหยียดใครสักคนด้วยอากับกิริยาแนวๆแบบ นี้ก็ปล่อยมันไป เนี่ยนี่คือเหตุผลหนึ่งที่อ้อมศรีอ่ะ ไม่ค่อยไปไหน คนเดียว โดยไม่มีพี่ทิมไปด้วย เพราะว่า ถ้าพี่ทิมไปด้วย คนที่มองเราอ่ะเขาจะมองหาว่าเรามากับใคร ถ้าเราอยู่กับแก๊งคนไทยด้วยกัน อันดับแรกโดนแน่ ถ้ามันมีคนประเภทไอ้โรคจิตขี้เหยียดอยู่ โดนแน่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่เป็นคนยุโรป หรือคนขาวอยู่ด้วย คุณจะไม่โดน เพราะว่ามันก็จะ มันก็ไม่ได้เก่งอ่ะ เข้าใจว่ามันก็คนขี้เหยียดมันก็กลัว มันก็กลัว มันก็กลัวคน มันก็กลัวโดนต่อยอยู่ ทีหลังนะมีคนเหยียดแล้วต่อยปากกันไปเลย ต่อยปากกันไปเลย ตำรวจจับก็ทำร้ายร่างกายนั่นแหละ เสียค่าปรับเอา มันจะได้ไม่ไปคุยกับใคร <laughs> นี่แหละค่ะคุณประสบการณ์นะคะ นี่เฮาเนี่ยเด็กไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณต้องมาใช้ชีวิตจริงๆ แล้วเจอกันนะจ๊ะ